สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เด็กน้อยชาวอินเดียถูกพบอาศัยอยู่กับฝูงหมาป่า และนี่คือที่มาของเมาคลีในชีวิตจริง The Jungle Book หรือเมาคลีลูกหมาป่า คือนิยายที่ทุกคนทั่วโลกต่างรู้จัก เรื่องราวจากปลายปากกาของรัฐยาร์ดคลิปลิง สร้างความสนุกและแรงบันดาลใจให้กับเด็กทั่วโลก แต่คุณอาจไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า หนังสือนิทานเล่มนี้มีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย มันคือเรื่องราวของเด็กชาย ดินา สานิชา หรือเด็กหมาป่าแห่งอินเดียที่มีชีวิตอยู่จริงในช่วงศตวรรษที่ 19 เขาถูกเลี้ยงดูโดยหมาป่าจริง แต่เรื่องราวของเขากลับไม่สนุกและตื่นเต้นเหมือนดังในนิยายที่เราเคยได้ยินมา แต่ในความจริงแล้วนะครับ สานิชาคือหนึ่งในเด็กคนป่าที่ถูกพบในอินเดียตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งไม่ใช่เขาแค่คนเดียวที่ถูกเลี้ยงด้วยสัตว์ป่า บางครั้งก็มีเรื่องของเด็กที่ถูกเลี้ยงด้วยเสือดำ หมา หรือแม้แต่ไก่ เรื่องราวของสานิชานั้นนะครับ เริ่มต้นขึ้นในปี 1872 เมื่อกลุ่มนายพรานในแคว้นอุตตรประเทศ พบเด็กชายที่คลานสี่ขาและอยู่ในฝูงหมาป่าที่กำลังกลับไปที่รัง สิ่งที่เห็นนะครับ สร้างความประหลาดใจและน่าตกใจให้กับกลุ่มนายพรานอย่างมาก นายพรานพยายามจุดไฟเพื่อล่อหมาป่าและเด็กชายให้ออกมาจากรัง จากนั้นพวกเขาก็จัดการหมาป่าจนหมดสิ้น และนำตัวเด็กชายคนดังกล่าวกลับมาด้วย แต่เมื่อพิจารณาแล้วเด็กชายน่าจะอายุประมาณ 6 ปีเท่านั้น เหล่านายพรานจึงนำตัวเด็กหมาป่าไปที่บ้านเด็กกำพร้า ที่นั่นเองที่เขาถูกตั้งชื่อว่าสานิชาที่แปลว่าวันเสาร์ในภาษาอุรดู เนื่องจากเขามาถึงบ้านเด็กกำพร้าในวันดังกล่าวพอดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับสานิชานั้นนะครับ มันช่างแตกต่างจากที่ผู้คนและนายพรานคิด เขาไม่อาจเข้าสังคมได้ และดูเหมือนว่าจะมีสติปัญญาที่ต่ำมาก บาทหลวงเออร์ฮาร์ดซึ่งเป็นคนดูแลบ้านเด็กกำพร้า คิดว่าเด็กชายคนนี้ต้องเป็นเด็กที่มีปัญหาทางสมองอย่างแน่นอน สานิชาไม่เคยเรียนรู้การพูดภาษามนุษย์ได้เลย แม้ว่าจะมีคนสอนเขาในหลายสิ่ง แต่เขาไม่เคยแสดงการพูด เขียน หรืออ่านเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้ว่าสานิชานั้นนะครับ จะเรียนรู้การเดินด้วยสองขาได้ แต่เขาก็ไม่สนใจที่จะใส่เสื้อผ้าเหมือนคนปกติ เขาไม่ยอมกินอาหารที่ปรุงสุก และมักใช้กระดูกลับคมฟันของเขา ซึ่งเป็นพฤติกรรมของสัตว์ป่าที่เด็กชายคุ้นเคย โดยในบ้านเด็กกำพร้ามีเด็กคนป่าที่คล้ายกับสานิชาอยู่ด้วยอีกคน ซึ่งพวกเขาต่างมีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ในตอนเริ่มแรก ทำให้ทั้งสองคนสนิทกัน และมีสายสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา โดยเด็กที่มาอยู่ก่อนสานิชา เป็นคนสอนให้เขาดื่มน้ำจากถ้วย สานิชานั้นนะครับ มีพัฒนาการที่ผิดปกติอย่างมาก ถึงแม้จะใช้เวลานานถึง 10 ปี ในการอาศัยอยู่กับมนุษย์ก็ตาม เขาเป็นโรคหวาดกลัวและวิตกกังวล ถึงแม้จะเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ แต่เขาก็สูงแค่ 150 เซนติเมตรเท่านั้น แถมยังหน้าผากแคบและมีฟันที่ใหญ่มาก จากการที่สานิชาใช้ชีวิตวัยเด็กกับฝูงหมาป่า อาจเป็นเหตุผลที่ตัวเขารู้สึกแปลกแยก เมื่อถูกพรากจากครอบครัวของเขาไป สานิชาต้องจบชีวิตลงด้วยวัยเพียง 29 ปี จากโรควัณโรค เมื่อปี 1895 โดยในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะครับ มีการค้นพบเด็กคนป่าคนอื่นอีก 4 คน ทั่วทั้งอินเดีย และยังมีอีกมากมายตลอดหลายปีต่อมา หนึ่งในกรณีที่โด่งดังไปทั่วโลก คือเด็กสาว2คน อมาลาและกามาลา ที่ถูกช่วยเหลือจากฝูงหมาป่าในอินเดียเมื่อปี 1920 ชายที่ค้นพบมีชื่อว่า JAL Singh และเขาอ้างว่าทั้งคู่หอนให้กับพระจันทร์ เดินสี่ขาและกินเนื้อดิบเท่านั้น เรื่องราวของเด็กหมาป่า เริ่มแพร่กระจายและเริ่มมีการสร้างเรื่องเลียนแบบขึ้น แม้แต่นักเขียนและนักกวีก็นำเรื่องของพวกเขามาแต่งเติมกันเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือรัฐยาดคิปลิง ศิลปินที่เขียนนิยายชื่อดังอย่างเมาคลีลูกหมาป่า ถึงแม้เขาจะไม่เคยยอมรับว่าเอาเค้าโครงเรื่องมาจากเรื่องจริงของดีนาสานิชา แต่เรื่องราวและภาพของตัวละครก็มีความคล้ายคลึงกับสานิชาอย่างมาก ซึ่งหนังสือของเขาถูกตีพิมพ์ในอีก 20 ปี หลังจากการค้นพบเด็กชายหมาป่า เรื่องของเมาคลีแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเรื่องของสานิชา เขาไม่ได้กลับเข้าสังคมมนุษย์ด้วยความสมัครใจ การถูกบังคับให้กลับเข้าสังคมทำให้เขาผิดแปลกไป หลังจาก 6 ปีที่ใช้ชีวิตในป่า มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปลี่ยนตัวตนของเขาให้กลับกลายเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ ในช่วงท้ายของชีวิตสานิชา ต้องใช้ชีวิตในแบบที่เขาไม่ต้องการ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่จิตใจของเขายังคงติดอยู่กับวิถีชีวิตภายในป่าที่เป็นบ้านที่แท้จริงของเขา รวมถึงฝูงหมาป่าที่เป็นครอบครัวที่แท้จริงของเขาอย่างไม่เคยลืมเลือน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพชรมายาและบอเรตแพนด้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ